มาค่ะ มากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เอาค่ะ ไอติมเป็นกระปุกไปเลยค่ะสองคนแม่ลูกเนาะ
อิ่มแล้วอ่ะแม่น้องอิ่มแล้วอ่ะ
ฉ่ำๆเลยเนาะค่ะ เยิ้มๆโอ้ยชื่นใจเลยค่ะ นี่เนาะค่ะ ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋าก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ หิวย่ำได้กับ นี่จ้าพี่น้องฉ่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง ออกมากินยามนั่นเนาะ แบบอากาศมันร้อนอีหลีเนาะค่ะ ร้อนอบอ้าวน่ะ ฝนก็บ่ตกพอฝนตกลงมา อากาศร้อนๆก็ยิ่งจะสิขึ้นมาเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละจ้า
ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลต ส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต นำกันจ้าพี่น้อง
ไอ
อร่อยไหมคะ
ไอติมติดปาก เอ็นครับเชียมันกินนัว ทำเสียงมันทำเสียงมัน
มาค่ะ มากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆ
อะไรมันนะคะนะคะหนูอะเอา ไอ ติมแตะลิ้น
ใช่ค่ะ คลิปนี้แม่จ๋ากับน้องพาขวัญ
ไม่
ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
ไม่คน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เอ็นครับเชียมันกินนัว ทำเสียงมันทำเสียงมัน
มาค่ะ มากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆ คลิปนี้แม่จ๋ากับน้องพาขวัญ
ไม่
ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
คน เอ็นครับเชียมันกินนัว ทำเสียงมันทำเสียงมัน
มาค่ะ มากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋าก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ หิวย่ำได้กับ คลิปนี้แม่จ๋ากับน้องพาขวัญ
ไม่
ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
คน
เอ้ย
เย็นเย็นนะ นะคะมันเหมือนน้ำเย็นเย็นเลย
นำกันจ้าพี่น้อง
ไอ
อร่อยไหมคะ
ไอติมติดปากค่ะเราจะพ่ออีกเมนู ไอติมค่ะ
คลิปหน้ามีอีหยังแบบว่าหวานๆเย็นๆชื่นใจหรือว่าอีหยังแซ่บๆแม่จ๋ากะสิมา นี่จ้าพี่น้องช่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋ากะสิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวย่ำได้กับนี่ค่ะยั่วๆไปเลย หวานๆนัวๆมันๆ <laughs> เย็นๆเนาะค่ะ แบบนี้เหรอเสียเอาอยู่ เล่นกระปุกไปเลยเนาะ เนาะค่ะไอติมไปกระปุกไปเลยค่ะสองคนแม่ลูกเนาะ
อิ่มแล้วอ่ะแม่น้องอิ่มแล้วอ่ะ
ฉ่ำๆเลยเนาะค่ะเยิ้มๆโอ้ยชื่นใจเลยค่ะนี่เนาะค่ะ สู่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
คอมเมนต์ด้วยค่ะคอมเมนต์ด้วยค่ะ
เอ้ย
เย็นเย็นนะ ทำมันเหมือนมันเย็นเย็นเลย
ค่ะ
อะไรมันนะคะหนูว่า เอา ไอ ติมแตะลิด
ใช่ค่ะ นี่จ้าพี่น้องช่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง หวานๆนัวๆมันๆ <laughs> เย็นๆเนาะค่ะ แบบนี้เหรอเสียเอาอยู่ เล่นกระปุกไปเลยเนาะ นี่จ้าพี่น้องช่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง น้อยๆเอาไม่อยู่ค่ะ ชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ครับ
มื้อนี้แม่จ๋ามันกินแนวหวานๆเย็นๆให้ชื่นใจไปเลยค่ะให้ฉ่ำๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋ากะสิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวย่ำได้กับ น้อยๆเอาไม่อยู่ค่ะ ชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ครับ
ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋ากะสิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวย่ำได้กับสู่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
คอมเมนต์ด้วยค่ะคอมเมนต์ด้วยค่ะ
น้อยๆเอาไม่อยู่ค่ะ ชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะยั่วๆไปเลย นี่ค่ะยั่วๆไปเลย
ค่ะเราจะพออีกเมนู ไอติมค่ะ
คลิปหน้ามีอีหยังแบบว่าหวานๆเย็นๆชื่นใจหรือว่าอีหยังแซ่บๆแม่จ๋ากะสิมา
ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลตส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต มื้อนี้แม่จ๋ามันกินแนวหวานๆเย็นๆให้ชื่นใจไปเลยค่ะให้ฉ่ำๆเลยนะคะนี่ค่ะ ออกมากินยามนั้นเนาะ แบบอากาศมันร้อนอีหลีเนาะค่ะร้อนอบอ้าวน่ะฝนก็บ่ตกพอฝนตกลงมา อากาศร้อนๆก็ยิ่งแต่สิขึ้นมาเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละจ้า
ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลตส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต ออกมากินยามนั้นเนาะ แบบอากาศมันร้อนอีหลีเนาะค่ะร้อนอบอ้าวน่ะฝนก็บ่ตกพอฝนตกลงมา อากาศร้อนๆก็ยิ่งแต่สิขึ้นมาเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละจ้าสู่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
คอมเมนต์ด้วยค่ะคอมเมนต์ด้วยค่ะ ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลตส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต น้อยๆเอาไม่อยู่ค่ะ ชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋าก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวยามใดก็ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋าก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวยามใดก็เอ้ย
เย็นเย็นนะ ทำมันเหมือนนั้นเย็นเย็นเลย เอ็นครับเชียมันกินนัว ทำเสียงมันทำเสียงมัน
มาค่ะมากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆ
เอ็นครับเชียมันกินนัว ทำเสียงมันทำเสียงมัน
มาค่ะมากินไอติมกับแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเด้อค่ะแซ่บๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย นี่จ้าพี่น้องฉ่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลตส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต น้ำกันจ้าพี่น้อง อร่อยไหมคะ
ไอติมติดปาก
อากาศร้อนๆเนาะค่ะ ก็สิได้ไอติมเนาะค่ะคลายร้อนเนาะ นี่แหละจ้าแม่จ๋าก็ได้แบบนี้แหละค่ะคลายร้อนกันนี่ค่ะยั่วๆไปเลย
ค่ะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่น้องพาขวัญน่ะเพิ่นสิมักเป็นแบบว่าช็อกโกแลตส่วนมากเพิ่นสิเลือกกินช็อกโกแลต นี่จ้าพี่น้องฉ่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง ถ้าอากาศมันร้อนๆเนี่ยแม่จ๋าก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหิวย่ำได้กลับเนาะค่ะไอติมเป็นกระปุกไปเลยค่ะสองคนแม่ลูกเนาะ
อิ่มแล้วอ่ะแม่น้องอิ่มแล้วอ่ะ
ฉ่ำๆเลยเนาะค่ะเยิ้มๆโอ้ยชื่นใจเลยค่ะนี่เนาะค่ะ เอ้ย
เย็นเย็นนะ ทำมันนะเหมือนนั่นเย็นเย็นเลย
เอ้ย
เย็นเย็นนะ ทำมันนะเหมือนนั่นเย็นเย็นเลย